กลับมาตามสัญญานะคะเมื่อสักครู่ไม่แน่ใจว่าเกิดความผิดพลาดอะไรนะคะอยู่ดีไลฟ์ตัดจบไปเลย ต้องขออภัยนะคะที่ขัดช่วง พอดีเปิดมาอีกครั้งก็ได้เวลาลงสระแล้วนะคะ กลับมาชมกิจกรรมช้างเล่นน้ำกันต่อค่ะ ต้องขออภัยเมื่อสักครู่เกิดความผิดพลาดนะคะโอ้วันนี้นักเรียนช้างมากันเต็มห้องเรียนเลยเมื่อกี้เชือกเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เชือก เต็มสระแล้วค่ะ มาค่ะกลับมาชมน้องช้างเล่นน้ำนะคะแก๊งนักเรียนช้างเล่นน้ำกัน มีเอาฝัก แปรงขัดนะคะโอ้โหดูสีน้ำนะคะ ก้อนหินหายใครเอาก้อนหินไปไหน <laughs> พี่พันธ์นะคะพี่ควานของน้องปฐมสมภพนะคะ มีการคุยเล่นว่าปกติมันจะมีกลางสระนะมีหินก้อนใหญ่กลางสระรูปร่างคล้ายช้างเล่นน้ำแต่ตอนนี้หินมันหายไปค่ะจากระดับน้ำที่สูงขึ้นมากจริงๆนะคะเมื่อคืนฝนตกหนักมากๆน้องใบบุญน้องใบบุญกำลังกินน้ำนะคะโอ้โหชื่นใจก่อนเล่นน้ำ ตัวเล็กสุดใครคะน้องใบบุญโอ้ขออภัยค่ะน้องใบบุญลูกสาวคนเล็กของคุณพ่อโจโจ้ค่ะน้องสาวไม่ใช่น้องลูกสาวของคุณพ่อโจโจ้ น้ำชมช้างเล่นได้ไหมนั่นน่ะตัวนิดเดียว ว่ายเลยใบบุญ เป็นน้องสาวของพี่สิงหานะคะน้องใบบุญน้องเล็กสุด กิจกรรมชมช้างอาบน้ำนะคะ ใครอยากสัมผัสกับความสนุกนะคะประสบการณ์แบบสั้นๆนะคะมาร่วมกิจกรรมอาบน้ำกับช้างได้ก็จะได้เล่นน้ำแบบที่พี่ควานเล่นนะคะ นี่เล่นน้ำกับน้องช้างแบบนี้เลย ใบบุญใช่ค่ะใบบุญตัวเล็กๆค่ะ ก็จะใช้เวลาอาบน้ำประมาณ 10-15 นาทีนะคะ วันนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำนะการเล่นน้ำก็จะเป็นไปอย่างราบรื่นนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีนักท่องเที่ยวนะคะโอ้ด้านนั้นด้านนั้นด้านนั้นวักน้ำน้องสิงหาค่ะพี่ชายน้องใบบุญนี่ ลูกชายคนโตของพ่อโจโจ้โอ้โหสนุกอยู่ตัวเดียวเลย สนุกสุดสิงหาบอยสนุกสุด โอ้โหมันม่วนม่วนอกม่วนใจ เกินมากเกินไปมาก นี่ก็ <laughs> สังเกตพี่ควานด้านหลังคืออ่ะเอาให้พอเอาให้พอ สุดมัน เดี๋ยวแล้วโบด้วย <laughs> ไปติดอยู่ที่เสื้อแทน คึกสุด มันพะยะค่ะ อ่ะจบอ้าว สมศรีเอาบ้างสมศรีฟาดบ้าง เหมือนจะยังไม่จบ ใช่ค่ะพอมันเป็นเอาบ้าง ไม่ยอมไม่ยอมน้อยนะ โอ้มีเด็กคึกหลายอัตรานะคะด้วยความที่มันเป็นน้ำหลากแล้วก็น้ำมาใหม่นะคะน้ำเย็นสดชื่น นี่มันก็จะฟิน จะนอน <laughs> สีจะนอน พี่นุชบอกว่าคิดถึงเวลาดำดิ่งลงน้ำนะนี่ผู้มีประสบการณ์ตรงนะคะจากการเล่นน้ำกับน้องช้าง หลายครั้งแล้วด้วย มันก็จะอินหน่อยนะคะ ยิ่งถ้าได้มาเล่นน้ำตอนนี้นะคะจะยิ่งสนุกไปใหญ่เพราะน้องช้างก็จะมีอารมณ์ร่วม อย่านะ โอ้ ไม่พ้นเราได้ไหมเออ <laughs> เราต้องขยับ <laughs> เหมือนตามล่าโอ้ อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้ ไหนจ๊ะ โอ้ยมีงูมีงู งู งูก็กลัวช้างช้างก็กลัวงูโอ้โห เป็นงูน้ำเป็นงูน้ำตัวนิดเดียวค่ะไม่ใหญ่มาก ไม่น่าจะมีพิษ งงเลย เด็กเล่นน้ำเด็กงงเลย <laughs> อ่ะใบบุญบางบน ได้ไหมบางบน อวดหน่อยอวดว้าย เอาบางบน ว้าย ขนาดยืนอยู่ไกล อ๋อแล้วมันจะใกล้ยังไงเนี่ยนะนี่ เอาใบบุญ ให้ เดี๋ยวให้คิวใบบุญ วันนี้เราจะได้เห็นใบบุญบางบนนะคะโอ้โหน้องเล็ก นี่ดูอย่างพี่ดูอย่างพี่ก่อน ไม่ทำเลยอะ อยากให้ศักดิ์สุรินทร์มาเล่นน้ำจังรอดูใน อนาคตนะคะถ้าเมื่อพ่อพลายเริ่มปรับตัวกับสถานที่ได้ดีแล้วก็คงจะมีการนำพามาเล่นน้ำในอ่าง <laughs> ใบบุญ ไม่อยากหมดแล้ว อ่ะวันนี้ไม่มีบุญได้เห็นนะคะวันนี้ เชิญนักท่องเที่ยวเดินนำขึ้นไปด้านบนเลยนะคะไปรอที่อุโมงค์ต้นไม้นะคะรอดูขบวนพาเหรดช้างค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่น้องช้างก็จะขึ้นมาแล้วค่ะ นี่ก็เรียงแถวละ รอขึ้นสระ นี่คุณลูกกับคุณพ่อเขาก็ชอบอยู่ด้วยกันนะคะ ลูกสิงหากับพ่อโจโจ้ก็จะอยู่ด้วยกัน
ผมเจอแล้ว
สวย ไปยืดมาเหรอ
แค่จังของเพิ่นเลย
แสก <laughs> ชอบความแสก แหมเดี๋ยวเราโห hair stylist ดูก่อน ความเอาใจใส่ ไหนขอซูม ดีหวี ใช้ได้หลายอย่างนะใช้ขัดตัวเสร็จใช้เป็นหวีต่อนะคะอย่านะอย่านะ มีผู้ไม่ประสงค์ดีเดี๋ยวนี่ วิธีการดูแลเส้นผมให้กับช้างนะคะโอ้โหพี่ทำเป็นทุกอย่างให้แล้วจริงๆ ผมยาวแล้วถักเปียเลย
เนี่ยเดี๋ยวผมน้อยทักเปียได้
เปียไหม เอ็นดูความเอาใจใส่ นี่ พ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ก็จะอาบน้ำกับสายยางอยู่ค่ะช่วงนี้ยังไม่ได้มีการลงอ่างนะคะ
แซกกลางอ่ะพอยังเฟิร์นน่ะมันแซกกลางน่ะ
แหม ย้อมเลยเออย้อมไม่ต้องย้อมนี่ก็แดงอยู่ อ้าวหวีต่อ ต้องทำแบบ หน้าม้าแบบเวียงๆหน่อยอะเออ
หน้าม้าละ
หน้าม้าหน้าม้า ทรงไหนก็ได้ดั่งใจเนาะเอออะ อารมณ์ วันนี้อารมณ์ดีว่าฝนมันตกอะอากาศเย็นไงมันก็โอ้มันขี้โคลนนะมันไม่ใช่น้ำ มันก้อนเลยอะโอ้โหเป็นน้ำไม่ว่าแล้วเป็นโคลนเราเครียดนะเนี่ย
มันจะเอาอย่างนะเหมยมันเป็นอย่างนี้อย่างนั้น
ตอนนี้โทรศัพท์ก็เต็มไปด้วยคราบ เดี๋ยวรอวันไหนยาวพอจะดูถักเปียเดี๋ยวก่อน ควานถักเป็นไหมอ่ะ เป็นแหละเออ เอาเปียตะขาบไปก่อนก็ได้สั้นอย่างเงี้ย อ้าวแฟนเบียดแล้วแฟนเบียดเอามัวแต่เล่นนะเขาแซงหมดแล้ว มัว พี่สิงหาบอยตบท้ายไว้นะคะ นั่น
จะเป็นจ้างเพียก็เหมยอะ
ช้างเผือก ได้อยู่เด้อ น้องเมยตาขาวนะคะ ขนก็ขาว หางไม่ขาว ไม่ได้ละหนึ่ง